พูนครับพี่น้องหลังแรกครับ ขั้นเปียกเลยครับ หลังที่สามก็เห็นปลาดึงอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ขั้นเปียกๆเลยพี่น้อง อยู่เห็นบ่อู้อยู่อยู่ครับ อู้ ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกครับ เก็บครับ อุ้ย <laughs> ถือเอียนครับพี่น้อง นี่ครับ ปลา <laughs> ถึกปลาไหลครับพี่น้อง อุ้ย สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาใส่เบ็ดอีกครับ มาหมายวังไผ่ครับ ใส่ต่อจากคลิปก่อนครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ ว่าไม้นี่สิผ่านบ่ครับ สิพ่อได้อยู่ได้กินบ่พี่น้อง ไปครับ หลังแรกผมก็สิจัดมั่งนี่แหละครับ หลังที่สองก็สิจัดมั่งนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับไม้นี่ผมก็ใส่สามหลังครับพี่น้อง นี่ครับกับทางโผนครับ ปลาครับ ขึ้นไปเทิงอีกครับพี่น้อง ไม้นี่ก็งามคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าสิมีปลาบ่ครับก็ถ่าลุ้นกันครับ ผมกับสิขามไปใส่ฟังทั้งโพนครับจากหลังหนึ่งครับ ใส่แล้วแหละครับพี่น้อง บ่ได้ยามคือเก่าแล้วครับ ถ้าเก็บถ้ากูยามเช้าเลยพี่น้อง ถ้ามันหลุนยามเช้าน้ำผมครับ สิมานให้บ่ครับหมายนี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าๆครับพี่น้อง มาเก็บมากู้เบ็ดกันอีกครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับ ว่ามื้อนี้สิหมานให้บ่พี่น้อง สิพอได้อยู่ได้กินบ่ครับ ไปครับ พูนครับพี่น้องล้างเลยครับ ขั้นเปียกเลยครับ หลังที่สามก็เห็นปลาดึงอยู่ครับพี่น้อง หลังที่สองบ่ผ่านครับ นี่ครับ ขั้นเปียกๆเลยพี่น้อง อยู่เห็นบ่อู้อยู่อยู่ครับ อู้ ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกครับ เก็บครับ หลังเหล็กหมานแล้วครับ อู้ ปลาดุกใสงามอีกแล้วพี่น้อง เก็บก่อนครับ ได้ใส่ถุงแล้วพี่น้อง ปลาครับไปลุ้นหลังที่สามครับ เป็นปลาอย่างไรครับพี่น้อง นี่ครับ หลังที่สามครับพี่น้อง ผมเห็นมันดึงอยู่ครับ ลุ้นกันพี่น้องเป็นปลาหยังครับ ปลาหยังปลาหยัง ปลาดุกอีกแล้วครับ นี่ครับ ใส่งามอีกแล้วพี่น้องครับ อู้ ได้สองแต้มเลยพี่น้องมีที่ใส่งามๆเลยครับ เก็บก่อนครับ หลุนหลังที่สี่หลังที่ห้าหลังที่หกครับพี่น้อง จังไดครับ ไม้นี่ผมใส่ จากหลังบ่ประมาณสี่ห้าหลังนี่แหละครับ มีโตให้บ่ไม้นี่ อู้ เห็นหนามมัน อันนี้อยู่ครับ คันทางล่างครับพี่น้อง อยู่บ่อยู่บ่มีบ่มีโตบ่ อุ้ยมีอีหลีครับพี่น้อง คุณครับ ดำๆเห็นบ่ครับ เก็บครับปลาดุกปลาดุกพี่น้อง พูนครับ นี่ครับ <laughs> มาอีกแต้มหนึ่งเลยครับพี่น้อง แต้มที่สามครับอุ้ยปลาดุกใส่งามอยู่แล้วครับ เต็มมือเลย มัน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  ได้ใส่ถุงอีกเลยครับ หลังทางหน้านี่คือจังมีอาการครับพี่น้อง หลุดกันครับ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ครับ นี่ครับ <laughs> มาอีกแต้มแล้วพี่น้อง แต้มที่หาครับ ว่าหันก็ถืออยู่ครับ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง เขาเจ้ามาให้ครับ เลยบ่ได้ถ่ายครับ ไก่คนคนย่างมาถามพอดีครับ นี่แหละครับ แต้มที่หาครับพี่น้อง ปลาดุกใสงามอีกแล้วครับ เก็บครับ จะไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง นี่ครับ หลังทางหน้าทำงานนี่เลยพี่น้อง ปลากดครับปลากด นี่ครับ ปลากดใส่ใบใหญ่ดอกพี่น้อง ใส่หน่อยแห้งครับ เก็บก่อนครับ หลังทางหน้าขั้นเปียกๆครับพี่น้อง อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ครับ อยู่อยู่พี่น้อง โอ้โห โอ้โห นี่ครับ ปลาดุกอีกแล้วครับ ใส่งามอีกแล้วครับ ข้างล่างไม่ค่อยมีปลาครับพี่น้อง เงียบแห้งครับ หลายหลังแล้วจังเห็นแต้มหนึ่งครับ ครับ ใส่ถุงอีกแล้วครับ ข้างล่างน้ำมันตื้นครับพี่น้อง ไม่มีปลาเลยครับ หลายหลังแห้งจังเห็นโตครับ ปลาครับไปลุ้นกันต่อครับ มีแต้มเพิ่มให้ป่ะครับ พูนครับพี่น้อง หลังข้างล่างครับ มันปลามันดึงอยู่ครับ จักปลาอีหยังครับพูน เก็บก่อนครับ ปลาหยังล่ะ นี่ครับ ปลากระสงครับพี่น้อง กระสงใสงามอยู่ครับ เก็บอีกแล้วครับ เบ็ดกันยังบ่หลายดอกพี่น้อง หล่นกันอีกครับ มีแต่มาอีกบ่พี่น้อง ไม้นี่น้ำ ตื้นแห้งครับ บ่มีปลาเลยพี่น้องมาทางล่างครับ ถือแต่อยู่เทิงตัวครับ น้ำมันลึกแน่ ลงมาทางล่างน้ำตื้นๆบ่มีปลาเลย กำลังได้ปลาสองตัวครับ ลงมาทางล่างเบ็ดบักหลายขั้น ปลาครับไปลุ้นกันอีกครับพี่น้อง สิมีแต่มาอีกบ่ครับ หลังนี่เห็นมันดึงน้อยๆครับพี่น้อง ปลาจังเลยครับ อุ้ย <laughs> ถือเอียนครับพี่น้อง นี่ครับ ปลา <laughs> ถึกปลาไหลครับพี่น้อง อุ้ย ใส่งามเลยครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ใส่เยื่อห่วงถึกเอียนครับ มันหมานครับมันหมาน ได้เก็บเลยครับ โอ้ยยังเป็นอยู่พี่น้อง โอ้หมานเลยครับได้เอียนน้ำครับมือนี้ครับ ปลาไหลใส่งาม ไปเข้าถุงเข้าถุง กินบ่ลึกเลยครับ ไข่อยู่พี่น้องอยู่ให้ครับนี่ อืม ไป มันหมานครับมันหมาน ได้พัดเลยครับปลาไหล อยากพัดปลาไหลมาโดนเลยพี่น้อง ปลาครับ ยังอยู่หาหกหลังนี่แหล้วครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง สิมีแต้มเพิ่มให้บ่ครับ หลังข้างหน้าพูนครับ เห็นมันดึงหน่อยๆครับพี่น้อง พูนครับ ปลาหยางบ่ครับ อืม เบิ่งติล่ะพี่น้อง ปรากฏหน่อยครับ เดี๋ยวผมปล่อยเพิ่นแล้วครับนี่หน่อยแห้งครับ อู้อีกหน่อยแท้ ป้าไปปล่อย สิเป็นไห้บ่ล่ะ นี่ครับ เอ้ย หน่อยแห้งพี่น้อง ปล่อยเพิ่นให้ใหญ่ซะครับ มาสรุปผลงานกันครับพี่น้อง นี่ครับ หมานอยู่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินใส่เบ็ดปลามือนี่ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ หมานอยู่ กับเบ็ดแปดสิบหลังครับพี่น้อง ส่วนมากถือแต่ทั้งเทิงครับพี่น้อง ถือทั้งลางสามโตครับ น้ำบ่มีครับทั้งลางครับ น้ำหน่อยโพดปลาบ่อยู่ครับ ปลาไปอยู่น้ำลึกๆครับพี่น้อง ส่งหลังแหลกๆไข่แน่อยู่ครับ น้ำไหลครับ ถือดีอยู่ ปลาครับ เมื่อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ หมานๆครับหมานๆ